เรามาต่อกันเลยนะ กับไพ่ใบนี้จ้ะ ไพ่ Knight of Pentacles อัศวินถือเหรียญจะเห็นได้ว่าอัศวินคนนี้ เขานั่งอยู่บนหลังจามรีนะจามรีอย่างที่บอกมาจ้ะเป็นสัตว์ที่ค้นพบได้ณบริเวณเทือกเขาหิมาลัยดินแดนอันไกลโพ้นเป็นสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมเป็นสัตว์มงคลในด้านของการเกษตรกรรมและจามรีเนี่ยเป็นสัตว์ที่เขาเรียกว่ามีความหวงหางตัวเองมากนะขึ้นมา ห่วงขนหางอ่ะนะก็ภาพขึ้นมาภาพมันบอกถึงแบบพลังงานที่บอกถึงการเจริญงอกงามการแบบว่าอาจจะมีทรัพย์สินเงินทองอยู่ในมือเนี่ยกำลังคิดจะลงทุนอะไรบางอย่างใหม่ๆในช่วงเวลานี้อยู่เหมือนกันนะแล้วจะเห็นในภาพขึ้นมาว่าเป็นไพ่ของนักเดินทางแหละเหมือนกับคนนี้เหมือนเขาขี่จามารีมาไกลมากกำลังมีเงินก้อนเดียวก้อนหนึ่งคิดที่จะลงทุนอะไรบางอย่างอยู่ภาพเป็นนี้แปลว่าการงานที่เกี่ยวข้องกับการเพิ่งเริ่มธุรกิจหรือการคิดจะทำอะไรใหม่ๆกับการงานในโปรเจกต์ใหม่ๆในไม่ช้านี้ก็ได้ ถ้าเกิดตีเรื่องสุขภาพก็แข็งแรงดีเพราะว่าเขาขี่จามารีได้เนี่ยแปลว่าต้องคนแข็งแกร่งอาจจะมีแค่ปรับทำงานเยอะ เหนื่อยเพลียๆบ้างเท่านั้นเอง ความรักก็ดีนะเป็นช่วงเวลาของการเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอะไรเงี้ยเหมือนกับช่วงนี้เริ่มเพราะว่ามีเหรียญอยู่ในมือและกำลังเริ่มดูแลกัน นะการงานการเงินก็ถือว่าดีมีเงินติดตัวไว้ก็ถือว่าโชคลาภเงินทองก็หาได้เหมือนกับมีเงินก้อนหนึ่งอ่ะจะลงทุนอะไรบางอย่างเท่านั้นเอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เหมาะเหรอกับไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ยเป็นไพ่ของ Knight of Pentacles ก็ได้หมดเลยนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเช่น แบบเทพที่เป็นผู้ชายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้ชายอะไรก็ตามไม่ได้หมดเลยนะเจ้าพ่อต่างๆนานา นักเดินทางอ่ะอย่างเช่นอ่ะพวกเจ้าพ่อที่อยู่ตามเราไปตามศาลต่างๆในต่างจังหวัดใช่ไหมจะมีพ่อพญาแร่ พญาเมงรายพ่อขุนอะไรก็ตามเหล่านี้เทพที่เป็นผู้ชายกษัตริย์ไทยแบบพื้นถิ่นอะไรเงี้ยก็ไหว้ได้นะไปขอพรท่านแล้วจะนำพาให้มีโชคดีจ้ะ นี่คือไพ่ Knight of Pentacles นะอัศวินเหรียญน่ะ